ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่บูธรถยนต์ Suzuki ในงาน Motor Expo 2020 กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าที่บูธรถยนต์ Suzuki ครับ มีไฮไลท์เด่นแล้วก็มีรถยนต์รุ่นอะไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วตามเรากันไปเลยครับ
มีน่าสนใจหลายรุ่นนะฮะ นี่ก็ยังเป็นน้องน้องคอยต้อนรับอยู่นะฮะ
ใช่
ก็นี่เลยบนเวทีนะฮะที่ชัดเจนที่สุดนะครับ Suzuki Swift นะฮะก็เป็นตัวเด่นทุกเรียกว่าทุกรอบเลยนะ
ใช่ ใช่ก็คือยังเป็นรุ่นของ Suzuki ที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับ
ใช่
และตัวนี้ครับต้องบอกว่าพื้นฐานครับมันคือ Swift GL Max Edition ที่นำรุ่น
ที่เราเคยไปเทสมานะ
ใช่ที่เอาตัว GL มาเพิ่มชุดตกแต่งรอบคัน แต่ว่าคันนี้มันก็จะมีการเพิ่มความพิเศษเข้าไปอย่างที่เห็นครับ จะเห็นว่ามีสติกเกอร์เนี่ยตกแต่งรอบคันเพิ่มขึ้นมา
โอ้ยนี่มัน ลายคล้ายๆกับไอ้นี่เหมือนกันนะ
มีความ
Transformer เหมือนกันนะ
หุ่นยนต์และสังเกตตัวเนี่ยครับ
นะ
โคมไฟหน้าผมว่าต้องมีแบบลมดำอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่สีมันจะไม่ได้เป็นเงินนะ
สีมันออกชาๆใช่
มันจะลมนำนิดนึงนะเล็กน้อยนะ
ด้านข้างก็มีสติกเกอร์ตกแต่งนี่ล้อเปลี่ยนใหม่
นี่ล้อตัวโหยางสีขาวด้วยนะ
ยางใหม่ ถูกต้อง
โอ้โคตรเท่
เดียวทีเดียวนะครับ
ด้านข้างก็เป็นสติกเกอร์นะครับ
ใช่ก็คาดยาวเลยเลือกใช้สีน้ำเงินฟ้าแดงในการตกแต่ง
ซึ่งปกติตัวรุ่นเนี้ย
ครับ
ล้อจะเป็นกระทะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เป็นล้อท้าแล้วก็มีฝาครอบ
ใช่
ใช่
ตัวนี้ด้านหลังเฮ้ยโอ้
ท่อคู่ครับซึ่งอันเนี้ยเดิมตัว GL Max Edition มีมาให้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าที่แตกต่างไปตรงนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าเป็นพวกสติกเกอร์ตกแต่งรอบคันนั่นเองนะครับ
แต่ท้องต้องบอกว่าท่อหลอกนะ
ใช่ใช่
ท่อจริงมันทิ่มลงล่างใช่ไหม
ถูกต้องว่าเป็น
โอเค
คล้ายๆเป็นปลายโครเมียมนะครับผม ใครสนใจก็มาดูกันได้ที่งานนะสวยมากๆต้องบอกงี้ นะครับผม
แต่ไอชุดแต่งอย่างนี้ก็ขายไหมอ่ะ เขาขาย
ขายครับพี่เอิร์ธ
แบบแต่งนี้เลยใช่ไหม
ขายก็คือต้องบอกว่าทางซูซูกิเองอะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าที่แบบมีความชื่นชอบในการแต่งรถก่อนหน้านี้จะเห็นแล้วว่ามีหลากหลายรูปแบบเลยลูกค้าต้องการก็สามารถตกแต่งแล้วก็พูดคุยกับทางโชว์รูมทางเซลล์ได้เลย
ได้ครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เราเคยลงข่าวบ่อยๆว่าโหปีนี้นี่ยอดพุ่งกระฉูด
เดี๋ยวเรา ถูกต้อง
หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โตแบบว่าสุดๆไปเลย
ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ Suzuki Celerio นะ
เซเลริโอใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นก็แค่ 300,000 กว่าบาทนะ
ถูกต้องครับ
หาไม่ได้แล้วนะครับราคารถเก๋ง มีแอร์ เรียบร้อยนะ
ใช่
300,000 กว่าบาทนะครับแต่ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวแมนนวลถูกไหม
ถูกต้องซึ่งคันนี้ครับก็มีการตกแต่งด้วยเช่นกันจะเห็นได้ว่ามีนี่แถบสติกเกอร์สีส้มคาด
นี่นะ
ด้านหน้านะครับผม เป็นสติกเกอร์นะใช่
นี่เลย นะแล้วก็มีโปรด้วยไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะครับ
ต้อง
ขับฟรี 90 วันนะ หรือดอกเบี้ยเท่าไหร่ 1.999% นะ
ดอกเบี้ยพิเศษ
ประกันภัยชั้น 1 อีก
ใช
1 ปีนะครับ
่ นะครับ อันนี้
เฉพาะในงานนะฮะสังเกตดูนะครับ ถึงแค่ 13 นะ
13 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผมนี่
โอเค
ครอบกระจกมองข้างก็ใช้เป็นสีส้ม
ครับ
มีนี่เปลี่ยนล้อด้วย
โอ้เปลี่ยนล้อใหม่ด้วย โอ
ใช่เปลี่ยนล้อให้ม่ด้วยนะครับผม
นี่ครับ
ต้องบอกว่ารุ่น Celerio เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นที่แบบนิยมมากๆเลยช่วงหลังๆโดยเฉพาะยิ่งมีการปรับราคาแล้วก็อัดแคมเปญอัดโปรโมชั่นเข้าไปเนี่ยโอ้โหลูก่ค้าให้ความสนใจเยอะมากๆทีเดียว
ใช่ ใช ก็หลายคนที่ซื้อเขาก็มองว่า ดีกว่าให้ลูกขี่มอเตอร์ไซค์
ถูกต้อง
หรือว่าดีกว่าไปขึ้นรถเมล์นะ
ใช่
ช่วงนี้ยิ่งต่างจังหวัดเขาไปเจอพวกโควิดเนี่ยเขาก็เสียวกันอยู่นะ
ถูกต้อง ใช่นี่ GL Max Edition
อันนี้ตัว
ไม่ได้แต่ง
มาตรฐาน
ก็คือออกมาจากโรงงานคุณก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้เลย
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะไปดูรีวิวเราได้นะที่ท็อปไปขับมานะจะได้ดูเต็มคัน
ใช่ ต้อง ครับ
อันนี้นี่อีกรุ่นนะครับที่
อันนี้ก็
ขายดีนะ
ถูกต้องเรียกว่าโอ้โหคนรอรถกันนี่แบบ
จองวันนี้เนี่ยไม่รู้อีกนานแค่ไหนจะได้รถนะบอกเลยนะ
นานมาก ใช่ ครับผมก็ใจเย็นๆกันหน่อยครับ
ใจเย็นหน่อยนะ
รถนี่กำลังทยอยมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น
ครับ
Suzuki XL7 แต่ความแตกต่างจะเห็นเลยครับด้านหน้า
ครับ โอ้โห มันดู
มันจะไม่เหมือน XL7
มันดูบึกบึนนะ
ปกติ
ตัวนี้เป็นชุดแต่งลุยเนาะ
ใช่ก็คือตรงเนี้ยครับมันจะมีการเปลี่ยนชุดกระจังหน้าใหม่แล้วก็ติดเนี่ยครับในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเลยแล้วตรงนี้จะเห็นได้ว่าสเกิร์ตตรงนี้ครับด้านข้างอ่ะมันเขาเรียกอะไรมันกินพื้นที่ขึ้นมาแบบ
มันดูหนา
แก้มกันชนเลยนะ
มันดูหนานะ
แล้วก็รับกับตัวเนี่ยครับคิ้ว
ครับผม แล้วโปรโมชั่นนะเหมือนกันขับฟรี 90 วันนะครับ
ครับผม
ดอกเบี้ย 1.69% เท่านั้นฟรีประกันภัยชั้น 1 ภายในงาน
ใช่แล้ว
Motor Expo นะ
เท่านั้นนะถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้
เท่านั้น แต่จริงๆที่ศูนย์บริการก็ได้เหมือนกันนะได้โปรโมชั่นนี้เหมือนกัน
ใช่ไปสอบถามก็ได้ถูกต้องใช่อันนี้ก็มีนี่กล่องอเนกประสงค์
ลองไปถามดูนะ ของทูเล่นะ
บนหลังคา
ไอ้ยะโอ้โห
ตัวคานี่รับก็ของทูเล่นะ
ทูเล่เลยนะ
ใช่ ด้านท้ายก็สปอยเลอร์ครับสีดำด้าน
โอ้แต่งเพิ่มเนาะ
ใช่ก็อุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเข้าไปตรงเนี้ยครับ ราคาคร่าวๆประมาณ 70,000 กว่าบาท
โอ้ ก็โอเคนะ
ใช่ก็ต้องบอกอ่ะมีกล่องทูเล่นะ
ใช่ที่ทูเล่นะใช่ที่อย่างที่บอกคือนี่ทูเล่นะ
อันนี้คานรับทูเล่นะครับ
แล้วมีข้างหน้าอีก
ราคามันก็จะอาจจะ
มีกาดด้านหน้าอีก
สูงหน่อยใช่ถูกต้อง
ครับผม
ขยับมาดูที่ Suzuki Ertiga กันบ้างครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับการตกแต่ง
เป็นตัวแต่งเหมือนกัน
รอบคันเช่นกันโอ้โหด้านหน้าครับแตกต่างเลยตรงนี้นี่
นี่
เสริมเข้ามานะครับตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นชิ้นส่วนแบบสีดำตัดด้วยสีเงินนะมันเป็นชิ้นที่เสริมเข้ามานะ ไม่ได้แบบติดสติกเกอร์นะครับผม
อ๋อ กาดด้านล่างด้วยนะ
ใช่
ตัวกาดด้านล่างนี่แหละ
คิ้วตรงนี้นี่ตรงนี้น่าเป็นลักษณะของไฟ ที่ถูกติดตั้งเพิ่มแล้วก็มีสเกิร์ต นะครับผม
อันนี้ไฟเป็น LED แล้วเนี่ย โอเค
ด้านข้าง
อ่ะล้อ
ล้อ
โห
19 นิ้วนะครับผม
โยโกนะครับตัวนี้ นี่เลย โอ้อย่างเท่
จะเห็นได้ว่าล้อ 19 เนี่ยแล้วใส่มากับ Ertiga
มันโอ้โหมันดูพอดีเลยนะ
มันดูพอดีเหมือนกันนะ
มันดูพอดีเลยนะ
และอันนี้คาดว่าน่าจะมีทำช่วงล่างด้วย
นิดหน่อยนิดหน่อย
มีจัด fitment จัดอะไรให้ดูเข้าทรง
แล้วก็มีชุดแต่งอยู่นี้
คาร์บอน
นี่เป็นลายคาร์บอนเลยนะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะ
ใช่กาบ ประตูนะครับผมด้านบน
ด้านบน
ก็เป็นกล่องอเนกประสงค์แต่นี่ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
อ่า
ราคาก็จะย่อมเยาลงมานะครับ
เข้าใจเลย
ด้านท้ายก็มีอะไรสปอยเลอร์หลัง
สปอยเลอร์
สี two-tone ด้วยนะ มีติดนี่ กาบชิ้นนี้ติดเพิ่มเข้าไปนะครับคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์ท้าย
อันนี้ คล้ายๆสติกเกอร์เหมือนกันนะ
ใช่น่าจะมาตัดสีแล้วก็มี
โอเค
สเกิร์ตด้านหลังนะครับผม
โอเค
ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งคันตกแต่งสำหรับ
อ่ะ
Suzuki
โอเค
Ertiga นั่นเองนะครับผมแล้วก็
ก็แน่นอนมีโปรเหมือนกันนะ
ใช่ นอกจากนี้มันก็ยังมี Suzuki CF ทั้งรุ่น RS แล้วก็รุ่นที่ไม่ใช่เป็น RS
ก็มีครับทุกรุ่นนะมาครบเลยนะ
โชว์ด้วย ใช่
บูธใหญ่โตอยู่นะครับซูซูกิตามสไตล์
อย่างนี้ก็ Suzuki Ertiga สีใหม่
GX
Burgundy Red มันก็จะออกม่วง
มันม่วงเข้มจัดเลยนะ
ๆใช่ สีอะไรเบอร์กันดี้
เบอร์กันดี้เบอร์กันดี้นะ
อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็นี่เลย
นู่นเลยไฮไลท์มีเปลี่ยนมาทุกงานนะ
โดยปกติเราอาจจะคุ้นเคยกับการที่เป็นรถ food truck ขายของกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
food truck นะ งวดที่แล้วอะไรนะโดเรมอน
โอ้คันนั้นเรียกได้ว่าโอ้โหได้รับ ความนิยมความสนใจอย่างมากแต่นี่มาในลักษณะของร้าน
อันนี้สำหรับ บรรดาทาสทั้งหลายสำหรับบรรดาทาสทั้งหลายนะฮะว่าบอกว่ามันสามารถทำได้มากกว่าการขายของ
pet spa ถูกต้อง
นะอันนี้ก็คือหมายความว่ารับดูแลสุนัขหรือว่าแมวได้นะ
แบบอาจจะบริการเคลื่อนที่แบบไปถึงหน้าบ้านเลย
ใช่ ก็คือ
ไม่ต้องออกมา
ความหมายคือ ไม่จำเป็นต้องขายอาหาร
ใช่ครับผม
ไม่จำเป็นต้องขายของนะครับเอามาเป็นบริการแบบนี้ก็ได้นะนี่เขาก็จะมีนะเป็น
ถูกต้อง
demo ให้ดูนะครับ
ใช่
พวกนี้อาจจะมีติดเป็นซิงค์น้ำก็ได้นะ
อันนี้เรียกได้ว่าตกแต่งนี่พร้อมให้บริการเลยนะ
ใช่ใช่ใช่นะ
ซึ่งทางซูซูกิเองครับเขาก็มีบริการไม่ได้ขายเฉพาะตัวที่เป็นรถกระบะที่เป็น Suzuki Carry เท่านั้นครับมันก็ยังมีในส่วนของนี่ตู้ด้านหลังอุปกรณ์ตกแต่งซึ่งตรงนี้มันก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ออกแบบต่างๆได้
อืม ครับ อ่า ใช่
แล้วพวกสติกเกอร์ลวดลายตรงนี้ครับก็คือทาง
อืม
Suzuki เองเขาก็มีให้บริการทั้งหมดเลย
อ่า
ก็เรียกได้ว่าคือไปคุยปรึกษา
อืม
แล้วก็ โดยรวมการตกแต่งทั้งหมดเนี่ยมันก็สามารถผ่อนชำระได้ด้วย
โอ้โห ครบถ้วนนะ
ใช่แล้ว
มีที่ปรึกษาให้พร้อมนะครับ
อืม
เพราะว่ามาปรึกษาได้คุณอยากทำธุรกิจแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้ fix แค่ว่าคุณต้องขายของนะ
ถูกต้อง
คุณต้องก็สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ
อ่า
เป็น demo ให้ดูแล้วว่ามัน แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะโอเค
ต้อง ใช่ครับ
ก็อาจจะดัดแปลง อาจจะเป็นอย่างอื่นนะ อาจจะเป็นแบบ
อืม
ไม่รู้อาจจะเป็นร้านติดสติกเกอร์
อ่า
รถก็ได้นะ หรือว่า
ขายอุปกรณ์กีฬาขายเสื้อผ้า
หรืออาจจะเป็น ร้านตัดผมไหม
ใช่ร้านตัดผมก็ต้องบอกว่าเคยมี
เคยมีเห็นไหมมันก็ทำได้นะก็
อ่าใช่แล้ว
Suzuki Carry นะฮะ
ถูกต้องครับผม
ก็ตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้นะมีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะขับฟรี 90 วันนะฮะ
ใช่
ภายในวันที่ 13 เท่านั้นนะฮะก็
ถูกต้อง
อยากเห็นของจริงมาที่งาน Motor Expo นะครับตั้งแต่ถ้าวันธรรมดาก็เที่ยงนะครับถึง
อืม
4 ทุ่มนะ
ครับผม
ถ้าวันหยุดนะฮะวันหยุดราชการก็ตั้งแต่ 11 โมงนะครับถึง 4 ทุ่มเช่นเดียวกันที่
ครับผม ใช่แล้ว
Challenger Hall เมืองทองธานีครับใครสนใจก็มาได้นะครับ ถึงวันที่ 13 นี้เท่านั้นนะฮะโอเค นี่ก็เป็นบูธซูซูกินะครับ เดี๋ยวเราไปบูธกันต่อไปกันเลยครับ